สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ขึ้น
ฉาย
จบวันนี้นะคะเป็นวันที่โรงหนังเปิด เอาจริงๆมันก็เปิดได้สองสามวันแล้วมั้งวันนี้นะคะเราจะดูหนังหลังจากปิดโควิดไปนานมากแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมีเหล่าชายฉกรรจ์จากเพจขึ้นฉายแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกอาร์ตนะคะ เราจะไปดูฟาสเก้าเราก็ต้องขี่แบบฟาสเก้า
อันนี้น่าจะมือสั่นอันนี้น่าจะลง
We'll say, we'll say too many more nights like this. We'll say, we'll say there's nothing like keep you sane, keep you grounded. There's nothing like make the world a little better than you found it. Wherever you go, oh, you won't be alone in the end. Cause there's nothing like, there's nothing like.
ทำไมวะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
วันนี้รู้สึกยังไงครับที่หนีแฟนมาดูหนัง
ไม่ ไม่ได้หนีผมขออนุญาตมาถูกกฎหมาย
อ๋อครับ
จริงวันนี้ใส่แมสสองชั้นนะครับแถมมีแว่นป้องกันมีแว่นด้วยนะครับเพิ่งถอยมาใหม่นะครับ
อุ้ยโดบิตะ
เพื่อความสบายใจของคนที่บ้าน
อาจารย์ลองใส่ผมดูเลยดิ อุ้ย
เวลามีภรรยาแล้วต้องเชื่อฟังภรรยาแล้วครับ
เชื่อกับกลัวมีเส้นบางๆอาจารย์เชื่อหรือกลัว
เอาว่าให้เขาสบายใจอะยินดีทำทุกอย่างครับ
We'll say, we'll say, you had to be there. We'll say, we'll say, how grateful we are. We'll say, we'll say, too many more nights like this. We'll say, we'll say, there's nothing like keep you sane, keep you grounded. There's nothing like make the world a little better than you found it.
Two thousand years later.
ค่ะตอนนี้เราก็ดูฟาสเก้ากันจบไปหมดแล้วนะคะก็คือเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าเพื่อนๆทุกคนดูแล้วรู้สึกไงบ้างเริ่มที่คนแรก
ปกติดูหนังครับหลับตลอดครับแต่ดูเรื่องนี้มันมันต่อเนื่องเลยครับไม่มีให้พักเลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ต้องให้คนมาดูเพิ่มปะ
มาดูเพิ่มกันเยอะๆเลยนะครับ
คนต่อไปค่ะพี่เท่ง
เท่งก็รู้สึกว่ารู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกเหมือนโรงหนังเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเพราะว่าไม่ได้มาตั้งแต่เดือนหูเกือบปีแน่รู้สึกว่าแบบมีอะไรที่แบบแปลกใหม่มากรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ต่อไปเรามาสอบถามพี่โอ๊ตขึ้นฉาย
คือผมตื่นเต้นมากครับที่มีฉากอุลตร้าแมนมาช่วยนะครับถ้าไม่ได้อุลตร้าแมน
อยากขายขำได้ไหม
จริงๆเสี่ยวว่าเสี่ยวทุกฉากช่วงเลยครับ
ต่อไปเป็นพี่โฟกนะคะ
รู้สึกสนุกตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยครับเป็นแนวหนังที่ไม่เคยได้ดูมาก่อนสนุกตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนจบ
อ้าวพี่วิกนะคะอ่ารู้สึกไงบ้าง
สนุกครับเรื่องนี้สนุกที่สุดที่เคยดูมาแล้วครับ
จริงวะเนี่ย
จริงครับ
โอ้เรื่องนี้สนุกมากครับเพราะว่าเราคือครอบครัวครับขอบคุณครับ
แล้วอาจารย์แจ็ครู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่ามันโม้เหมือนเดิมแต่ชอบที่มันโม้นี่แหละ
งั้นวันนี้พวกเราก็
ขอตัวลาไปก่อน
ขึ้นฉายขอตัวลากันไปก่อนคลิปหน้าเราจะเจออะไรกันก็คอยติดตามไว้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจขึ้นฉายของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ